นี่ เข้าวัวสไลเดอร์ไปโดน โอ้โหดูครับโอ้เตะน้อง <laughs> นี่มันหลายดาวเตะเลยนี่มันใส่นี่ เอาลงไป เอาลงลงไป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  อือนักดากอือโอ้ยติดดากพี่น้องไปบ่ได้ อือชึม แม่ โอ้โห บัวท่านี้ครับพี่น้อง โอ้ดูเสียงลมสิ พี่อุด ฮะ เอ้า ตอนแรกมันคือต่อเฟี้ยง ตื่นมาคือสอดแม่น้ำ อืม เยอะ <laughs> เออ โอ้ แต่ว่า คนมันสุด เอาไป เห็นว่าเมื่อไหร่ถึงก็จะขึ้นดีเนาะ ทำว่าวมาเล่นนะ เสียงตื้อดือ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 ตื้อ เสียงลมหรือพายุ พายุครับพายุครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 เอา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 มือมือเอาเอาเอาอะไรเอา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  สมัยก่อนครับหนาวแบบนี้นะครับเอาทำว่าวมาเล่นนะ แล้วก็ทำธนู ตื้อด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 ื้อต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 ื้ออ่าเสียงธนูดังแบบนี้ครับ เอา วัว วัวเต็มที่แล้ว เออ เออ เต็มที่กับชีวิต อ๋อ โอ้ เน็ตแม่
ไปลื่นลงไปเออเออลื่นลงไปเออ
หายหายดาว ดาวจะต้อนลงไปดาวจะต้อนลงไป
มันไม่ลื่นมันไม่ลื่น พี่พี
เอา เอา เอาดู เอา เอา พี่ไม่กระทับพี่น้อง บัวบานก็อยากหยอก นี่ นี่เบิ้ง เอา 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 ดู เอา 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 เอ๊บบัวบาน เออ เอา เห็นน้ำในดาวนี่ นี่ เอาบัวกับสไลเดอร์ไปน้อง โอ้โห ดูครับ โอ้ เตะน้อง <laughs> นี่มันหลายดาว เตะเลยนี่ มันใส่นี่ เออ สไลด์ลงไปแล้ว แต่แต่เอา เอา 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 น้องพลอยชื่นใจคำคูณ อิ่มที่ร้านก๋วยเตี๋ยว บัวบานมาเล่นเฉย สบายใจ ดูนะครับ ดูนะครับ โน่น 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 อ่า นี่ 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 มันต้องห่วงบัวนะครับ บัวนี่สุดยอดแล้วของเขาเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กๆเต็มร้านเลย เด็กเต็มร้านบัวบานเลย เจ้าของร้านไปไหน ไปเล่นครับ เจ้าของร้านอินดี้ มาเล่นอย่างเดียว หมุนดีบ่ ผมว่าเน็ต เน็ตก็ดีอยู่นะครับ ตรงข้างหน้าเขาไม่ได้หมุนอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย ชื่นไหวอยู่แล้วบัวเก่ง รอขึ้นไหวอยู่แล้วบัวเก่ง เอ๊ะ ดูสองคนนี้นะครับ วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา เสียงรถ ก็ได้นะครับ ถ้าในโทรศัพท์อย่าง เฮ้ย เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เอาแล้ว ลงแล้ว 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 ลง เฮ้ย เอา เอาลงไป เอาลง ลงไป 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 อือ นักดาก อือ โอ้ย ติดดากพี่น้อง ไปบ่ได้ อือ ชึม แม่ โอ้โห บัวท่านี้ครับพี่น้อง ชอบเหมือนกันนี่นี่เราดิ เอาดูครับดูครับ อ่า ดู เล่นอยู่นู่น อ่ะ จะกลับแล้วนะฮะบัวจะขึ้นรถละ เอาบัวขึ้นบัว เรียบร้อยนะครับ
ไปไปบัวไปเฮ้ย